ถ่ายวิดีโอได้ใช่ไหม
ครับแล้วก็มันจะวิ่งอยู่ประมาณสักสิบวิแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็เวลาหยุดก็อย่าย้ายย้ายขึ้นไปอย่างนี้นะให้มันนิ่งเลย เดินหมุน แล้วก็สักสิบวิก็ หยุด
ด้านการภาพนักศึกษาด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการด้านการบริหาร
ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ให้การนี้ไปจากกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านา เพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้นลง ถ้าเธอไม่ได้